ว่าน็อกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
อุ๊ยกระตุก โอ้
เฮ้ยตัวรถมันทิ้งเพื่อนเลยเหรอโอ้โหไม่น่ารักเลย แม่งเหมือนฟอสเตอร์เลยเชียเอ้ยไม่ใช่
จริงเหมือนโซดาเป๊ะเลย
พูดอีกก็ถูกอีก
ไปเร็วๆ
ขวาไปไหน
พี่นายเปิดห้อง
ไปที่ก่อน
ต่อเลยเหรอ
แล้ว
โนมาไปตักข้าวก่อน
พี่นายได้ส่งเลขห้องมาหรือเปล่า
เอ้ยก็ก็เล่นไปก่อนก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เอาคิวเดสคืนหน่อย
โอ้เจงเพราะว่าเอายากแล้วจะต้องไปชดใช้กรรมตอนกลางวัน
เหี้ยเดี๋ยววันเสาร์กูต้องวันแมนห้าสิบตัวอีกอ๋อ
โอ้โห กรีดร้องโอ้โห อย่างนั้นอะแล้วพอเขาไปตรวจแบบว่าที่โรงพยาบาลอันนั้นเขาเจออันนั้นก็ไม่แปลกเว้ย นั่นคือเขาแบบว่าเออมันมีอะอะไรที่แบบ
ขึ้นแล้ว
มีพื้นที่เสี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งหนูแบบหนูอยู่บ้านทุกวันอะเอาอะไรมาเป็นอะ
ขึ้นเขาบนก่อนครับ
นะ
กูขึ้นเขาให้
พูดจา
มันยิงเรียกด้วยโซนหกหลังหัวใจ
พี่เจอาจจะเป็นแล้วก็ได้นะตอนเนี้ย ใครจะไปรู้ อืม สู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆทุกคนเลย
เฮ้ยหรือกูยิงแกล้งยิงเป็นบอทแบบ
เอ่อคนรอบตัวหรือแบบว่าญาติพี่น้องใครติดเนี่ยเอิ้นว่ายังไงแบบว่า ผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน
ขึ้นเขาก่อน ขึ้นไงวะ
แต่ตอนเนี้ย เอิ้นสิตายแล้ว
เฮ้ย สามชั้นมา
สองตัวละกลาง อยู่ชั้นสองพี่
สาม
ชั้นสองเหรอ
อืม อยู่ตรงบันไดนะไม่ต้องป่าเปลือง
โอเค
วงหนึ่งนาที
ต้องหนึ่ง ต้องสอง
มันอยู่บ้านเนี่ย
Watch out!
ตอนแรกนะ
น็อกไปแล้ว
ตัวนี้ไม่ใช่ ใช่หลังคาหลังคา
เออ ยิงดิ
Watch out!
หึ
เออรู้แล้วมันยิงไม่ได้ แต่มันขับมอเตอร์ไซค์ออก
มันฆ่าเหรอ
มา
อยู่ในบ้านเลยวะเลย เอาเลยว่าใจ
หัวเอ้ยหัวหัวตัวไปแล้ว
พี่เจอย่าล้านหนู
หยุดยิงให้แล้วนะ
โอ้ย
เขาไม่ได้ลาสักหน่อย
ตัวเองร้านเขามันเป็นของเขาแล้ว
ลองหลอกเขายังไม่ได้ยิงสักเม็ดเลย
มันเป็นของกูนะ มันเป็นเหมือนมัน
เหลือเชื่อจัด
อ๋อคือ
มันเป็นเรื่องอนาคตอะ
คือ คือคือตาเพชรฆาตใช่ไหมคือมองก็ตายไปแล้ว
เออ นั่นคือของกูนะ ถ้าตัวไหนที่กูได้ยินแล้วกูเห็นอะอันนั้นคือของกู
เฮีย
เออ
จะพักถ้า
กูเป็นกูเป็นพี่ไบค์กู
ยัง
ถ้า
ท่อ
ยังบอดอะ
ถ้ากูไม่ยิงแล้วมันล้มนะเรียบร้อย
อะสมมติว่ายังบอดเนี่ยกูแบบกูได้ยินเสียงมาปุ๊บใช่ปะแล้วกูจะพูดว่าบอดกูเห็นปะสังเกตปะเพราะอะไร คือแทนที่กูยังไม่เห็นตัวบอดแต่กูได้ยินเสียงแล้วแต่กูก็จะพูดไปก่อน เพื่อป้องกันการล้าทุกกรณี เป็นไง
เหมือนไอ้แบงค์เลยพอกัน โอ้พี่ยิงบอดผมมาก
ตัวนี้มีเมดคิดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ
เก็บวงมา
เวรแม่งเสร็จหมดแล้วไม่มีอะไรทำ
แจ็คด้วยนะครับสวัสดีครับถ้ายิงคมอย่างนี้
เรียกวงไกลว่ะ
อย่างนี้
ว่าเราไปเข้าวง
ไม่ ถ้ายิงคมอย่างนี้ ใครกล้านอกใจ
เฮ้ย
อุ้ยกับดั
เลีย
โอ้โ
ก
ฮะ
ห
ฮะ
ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมเหลี่ยม
ยิง flare หน่อย อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเอิญไปยิงกลางวงไปเขาลอท็อกไปยิง flare
ไม่ได้
เอฟ ซี นะคะชอบชอบขอบคุณครับเอิญติดอย่าง เอิญติดอย่างอื่นครับ อะไรพี่ตีนติดอะไร ติดอะไร
มาออก
พี่ตีนรู้ป่ะคนแบบ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นกับมันว่ะที่ว่า
มาทักหนูเนี่ย มาทักหนูแบบว่าเออนี่แฟนมาตินใช่ไหมครับทำไมวะ คนได้แบบได้ นักแข่งเยอะแยะอะทำไมต้องเป็นแฟนทำไมต้องเป็นแฟนพี่ตินวะ
ไม้
หนูยังงงอยู่เลย
เออ
ไปเชียงรายป่ะน้อง ไปทำอะไรพี่ ตอนนี้คือไปไหนไม่ได้รักรักพี่เจบัตครับ รักพี่เจบัต
พี่ตังเหรอพี่ตังเหรอ
เออพี่ตังรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยกูดูมึงอยู่
อ๋อเหรอ
บอกแล้วมึงตาเทพ
ว่ากับจ้ามันเหรอวะ
ฝากบอกพี่ตังหน่อยว่าว่า
คุณพิมพ์ ใส่คอนแทคเลนส์เล่นเกมมันแสบตา
แล้วใส่แว่นเล่นไม่ได้เหรอ
ใช้แว่นเล่นไม่ได้มันคนละพื้นผิวกัน งงปะมันคือระดับที่เรามองกับแบบว่าใส่แว่นปุ๊บมันจะมันจะต่างกัน
เฮ้ยมันยังเคาะโดนวะ
เอ้ยไออืม
มุมไหนวะเนี่ย
เต็งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอามันปะ
จี๊ดแล้วจี๊ดแล้ว
ไม่รอแฟนกูก่อนแป๊บนึง
แล้วแฟร์
รอแป๊บนึง
นี่เลยชัดเลยบ้านระเบียงเมืองนะ
รอแฟร์แป๊บ ในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกัน
อยู่แล้วว่าสักสามขวด
บ้างไหม
โดน
สามสามขวดไปทั้งทีกินแค่สามขวดเองเหรอพี่ตัง
มีคูณแปดป่ะ
ขึ้นต้องขึ้นเลยอ่ะตอนนี้
ไม่
อืมไอ้ดับปูนขาวไปดิ
ยังยังขึ้นไม่ได้นะเบียร์
ไป เราไหนก่อนอ่ะไปเอาเมืองน้ำก็ได้ พี่ต่างไม่หลับไม่นอนคนเขาบอกว่าคนแก่ต้องพักผ่อนเยอะๆรู้ป่ะ ฮะ
จริงยิ่งจะอายุสามสิบน่ะ
จริง
เอ้ยพี่อันนี้อันนี้คือจบนี่รอลงห้องซ้อมใช่ปะ
เออ ลงห้องจีนาย
ขอขอยิงแบบ ที ดี เอ็ม สักร้อยตาอะ
โอ้ยหยิบคลิปผิดมาเรียบร้อย
อุ๊ย
นี่มีการยิงเรียก แต่ว่าเขาห้องเขาปิดช่วยเองนะ
ไม่มันห้อง ข้างบนเลย
กูโอเคไปพวกมึง กูไม่เห็นสักตัว
อยู่
กูเลี้ยงไม่โดนเลย มีมีสโคปที่ไกลกว่า
ว่าน็อกไอ้สัตว์เอ้ย
เหลือสองตัว
ข้างกำแพงเนาะเหลือสอง
บ้านขาวตัวหนึ่ง
พี่เดียวแล้วมาหน่อย
ปล่อยแล้วเลย
มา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 
โยนบ้าน
บ้านน่าจะชุบกันอยู่
เนี่ยแบบ
ไม่ใช่เขา ย่าชิบหายแล้ว
เฮ้ย เอาข้างบนให้
เจอได้นะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นให้
เจ็บแล้วหมายถึงบนไอ้นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไมค์กูโคตรเถื่อน
เชี่ยกูคิดว่าไม่รอดแล้ว
โดนอะไรยิงวะ
ซ้ายด้วยแล้วก็บนบนเคนอ่ะ อันนี้สองตียังยังเหลือทั้งสองตีเหรอ
ไม่ไม่หมดแล้วทีนี้อ้าวไอ้เหี้ยน็อกเฉย
ไอ้ตัวไหน
ข้างบน
มันมีคนชุบอ่ะตัวเอง
มันชุบกันดิถ้างั้นอ่ะอ๋อ
ไหนตัวไหนมันจะซ้ำกูเมื่อกี้
หลังกำแพงหลังกำแพง หาเลย
โดนล่อซื้อ
บนบ้านบนบ้านแล้ว
บ้านบ้าน
โอ้ เห็นไหมมีคนมีคนชุบมัน
อ้าวมันมันอยู่สองตัวเหรอข้างบนนะ
ใช่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ตัวเองเปิดน็อกไปอ่ะ
อันนั้นมันซ้ำไปแล้ว
ไม่ไม่นะตามไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยติดอะไรเนี่ยใครเหยียบหัวกู
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีใครอยากหัวมาแล้วนะ
ออกเลย
โอ้ย
ไว้วงยังเจ็บอ่ะวงยังเจ็บอ่ะ
เต็งดูเน็ตลูกนี้ไว้
ไม่หรอกลูกเขียวกูน้อยกูไม่อยากยิงเยอะยาก
อ่ะดู โอ้
ไม่มีอะไรจะเห็น
พัง จบ กระตุกแบบแม่ง
ให้ดูเฉย
ก็ยิงได้นี่หว่าโถ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เดี๋ยวหมด
ไม่ไปแล้วเอาเลย เออแล้วมันทำอะไรเอาเฮ้ย
จากแม็กร้อยนัดกูได้ยิน
ตัวเองขี้โกงตัวเองเล่นตัวเองนั่งกอซ่าเข้าไปแล้ว
เออจาก อ้าวเลยไม่เก็บใน
หยอกหยอกหยอก
ได้ไหมเนี่ย
airdrop อ่ะ
เฮ้ยแล้วมันมันกระตุกวะ อืม งงแงได้ไหมอ่ะ มันกระตุกอ่ะ
เติมยาแบบ
สู้ๆนะคะติดตามอยู่คอยตลอดพยายาม เข้าขอให้ได้เข้ามาเล่นเวอร์ชัน นะคะพี่เจ
จิ๊กซอว์น่าจะมี
มันตามมา
ช่วงนี้อินเพลง TikTok เนาะใช่
ไอ้พวกนั้นเลี้ยวอะ
โอ้
คือแบบวันๆอยู่กับ TikTok
ลงลงขวาก็โดนซัดอยู่อ่ะ
ไอช็อป
โดนเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอารูปมึงมาเปิดเผยเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึง
แต่มันสโมกปิดอยู่มันสโมกปิดอยู่
ขับมาเก็บจิ๊บปืนอะ
มึงรอกูแป๊บเดี๋ยวกูเอารูปมึงเปิดเผย รูปมึงที่แบบใส่แคปชั่นแล้วก็แบบว่าติดกิ๊บอะสีชมพูอะ
เฮ้ย ว่ามันมีว่ะ
อย่าล่องอย่าล่องนะไอ้น้องนะ เสียไก่เป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับอะเอออืม เห็นปะตัวเห็นคำคมไปช็อปปะ
อืมไอ้ไอ้รูปที่เพจอะเหรอ
ในเพจ PUBG อะ เออ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วกูว่าเด็กไหนวะ
ไอเด็ก อุ้ยกูว่าแล้วทำไมแบตเอ้ยทำไมนี่
หน้าขาวกระจูออน
แบตจะหมด
หน่องช็อปนี่เอง
ยิงเราหรือมันยิงใครวะ
ไม่มีหรอวะเฮ้ย
มีเหรอ
มีไหมเนี่ย
ไง กูรู้อยู่แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
จงใจโดดลงมายิงมันนั่นแหละ
อุ้ยบ้านเอล
แอล
แต่ยิงเรียกมันดิ
กูไม่ทำแย่
อุ้ย จะรีบยิงทำไมเนี่ย อุ้ยก็อดซิลล่าลอย อุ้ยนน
กูว่าหัวเด่น
อ่ะมึงดูเลย
ว่ากูไปเนินหน้าเร็วอีก
กูกับมันอะเอดับเหมือนกัน มันไม่กล้ากับกูเว้ย
ไม่กล้าขึ้นยิงกูล็อกขวาแต่กูมันเล่นเก่ง
มันโดนแบบไปเบ็ดแรกก็คือมันก็กลัวกูละจริง
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งอยู่นี้
ปลาไปปันซ้ายอ่ะเอาปะทำซ้าย หา
เดี๋ยวจะเอา airdrop มาก
อืม อืม
เออ อุ้ย
ๆไปละขอเป็นสายทุดงแล้ว
ออกมาแล้วใช่ปะ ได้อยู่ไม่ได้แล้ว อุ้ย
เขาไปด้วย
งั้นแสดงว่าซ้าย ซ้ายก็ไม่เยอะนะเว้ยตอนแรกมันยิงกัน
พี่เจไป
ไปด้วยงั้นอะ
พี่เจมีคน
อืม ยังไม่ได้ยิงยา ไม่
ยิงเรียกมันดิ
ยังไม่ยิงยานะ
ให้มันแบบว่า โผล่หน้าโผล่ตามา
ไม่เจ็บแน่สองตัวเดินทางเดียวกัน วนขึ้นแล้ว ทางนี้ตัวนึง
เดี๋ยว
อุ้ยไม่โดน
ลงลงมา
ทางเห็น
เฮ้ยกระตุกโอ้โหกูไม่เล่นแม่งแล้วโทรศัพท์เวน
ตกตก ตกตกไปข้างล่างเหมือนเดิม
เฮ้ยมีดาเซียซ้ายด้วย มันจะออกว่ะ
เฮ้ยดาเซียซ้ายขึ้นหัวเรา
เรียบ เฮ้ย โคตรจอกเลยว่ะเฮีย กูเนี่ยอย่างจอกเลย
ไม่มีเน็ตด้วย
เงียบ
โดนลัดด้วยกู
กูโดนไหนยิงวะ เอารถมาแตะในอยเดี๋ยวติง
โอ้โห แย่
วิ่งแล้ว โล่งๆเลย
วิ่งอยู่
โอ้โหแล้วหนูติดตัวข้างบนเนี่ย เลยเขาไปไม่ได้เขาติดตัวข้างบน
สวย ได้ได้แหละ
เออทำไมเจไม่เรียกพี่เจวะ
ลองสักลูก
ข้างบนพี่กดได้อยู่
ก็รถอยู่ที่ตัวเอง
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กว่าเป็นทางร่วง
เดี๋ยวเข้าไปช่วย
เอ้ยมันไปไหนแล้ววะ
อุ้ย สะดุ้งอีกแล้วกู
เชี่ยมองไม่ได้ด้วย
กันเซอร์ไพรส์นะพี่เอิญโชคดี
<laughs> โอ้โห มึงดูมันสามตัวดิ เนี่ย
เฮ้ยมันมันต้องออกมันต้องออกโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอาพี่เจมันวิ่งลง
ซื้อซื้อ เอา เอาเก็บของเอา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 เองทำไรเฮ้ย
เฮ้ย เต้ไปเอาคิวมาจากไหนอ่ะ โอ้เจไม่แบ่งเขาเลยเหรอ คิวเชเขาลบยับเลยเนี่ย